ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ กับอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือย่าโมนั่นเองครับ ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นศูนย์กลางและใจกลางเป็นที่เหนี่ยวของชาวนครราชสีมานะครับ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนี้ด้วยนะครับ ข้างหลังนะครับก็มีคนมาบูชาสักการะมากมายนะครับ เดี๋ยวเราตามกันไปบูชาสักการะได้เลยครับผม
สักวันมันคงถึงคราวของเราคงถึงเวลาต้องตัดสินใจ ชีวิตของเราต้องมีความหมายในวันสุดท้ายต้องไปให้ไกล ก็เวลามันไม่เคยคอยใคร มัวกังวลคงไม่ช่วยอะไร หากไม่ทำมันในวันนี้ไม่รู้ว่าต้องรอไปอีกนานเพื่ออะไร
ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเราต้องมาจุดธูปเทียนนะครับ เพื่อบูชาย่าโมของเรานะครับ
ฉันเลือกเองแม้ว่าทางจะไกลสุดไกลเหลือเกินฉันก็จะไม่หยุดไขว่คว้าความฝัน แม้ว่าวันนี้จะล้มก็ไม่เป็นไร เพราะฉันแน่ใจในทางที่ฉันเลือกเดินมันใจไม่เคยหยุดอย่างสุดหัวใจ เมื่อถึงเวลาแห่งฝันจะไม่รีรอรีบคว้ามันมา
เมื่อไหว้เสร็จแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ หลังจากที่ปิดทองไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเติมตะเกียงน้ำมันนะครับ ตรงนี้ก็คือจะทำให้ชีวิตเราไหลลื่นราบรื่นนะครับ แล้วก็ทำให้แสงสว่างในชีวิตนะครับ เพิ่มสูงขึ้นครับ
ก็เวลามันไม่เคยคอยใคร มัวกังวลคงไม่ช่วยอะไร หากไม่ทำมันในวันนี้ไม่รู้ว่าต้องรอไปอีกนานเพื่ออะไร พรุ่งนี้จะเป็นอย่างฝันที่ฉันตั้งใจ
ท่านผู้ชมครับ ด้านหลังของผมนี่คือประตูจุมพลนะครับ ที่อยู่บริเวณของลานย่าโมนะครับผม เอ่อคนโคราชหลายคนนะฮะเขาเชื่อว่านะครับผมชาวต่างจังหวัดนะครับที่ได้มาที่โคราชนะครับ ใครก็ตามนะที่เดินลอดประตูตรงนี้นะครับ เดินเข้ามานะฮะผ่านประตูจุมพลนี้นะครับ จะได้เนื้อคู่เป็นคนโคราชครับ
มันใจไม่เคยหยุดอย่างสุดหัวใจ
ลานด้านหลังนี้ครับเป็นลานเอ่อสำหรับกิจกรรมนะครับของเทศบาลนครนครราชสีมานะครับผมซึ่งลานตรงนี้ครับเรียกว่าลานย่าโมนะครับเขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายของจังหวัดนะครับมันจะเป็นงานสงกรานต์งานปีใหม่นะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นลานอีเวนต์ของโคราชเลยก็ว่าได้ครับ ครับผมด้านหลังของผมนะครับถ้าท่านผู้ชมได้เข้ามาตอนกลางวันนะครับก็จะเป็นจุดที่เขาจะมีรำแก้บนนะครับเป็นรำเพลงโคราชนั่นเองนะครับผมเราสามารถมาติดต่อนะฮะรำแก้บนได้นะจุดนี้ครับ
ไม่รู้ว่าต้องรอไปอีกนานเพื่ออะไร พรุ่งนี้จะเป็น
ครับผมทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับของนครราชสีมานี่คืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับหรือลานย่าโมนั่นเองครับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาผ่านโคราชนะครับอย่าลืมแวะมาสักการะกันได้ที่นี่ครับผม
ความฝัน แม้ว่าวันนี้จะล้มก็ไม่เป็นไร เพราะฉันแน่ใจในทางที่ฉันเลือกเดินมันใจไม่เคยหยุดอย่างสุดหัวใจ เมื่อถึงเวลาแห่งฝันจะไม่รีรอรีบคว้ามันมา